สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ซ่อมบอร์ด boost MPPT ของ Inverter Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของโกวัตนะครับอีก 2 บอร์ดเป็นของตระกูลฟ้าขาวก็กำลังซ่อมอยู่นะครับ ตัวนี้หนักเลยเห็นไหม IGBT ช็อตระเบิดตูมตามมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งไดโอดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเสียได้ยังไงนะ นี่ปกติไดโอดจะไม่ช็อตหนักขนาดนี้ จะมีแต่ IGBT แต่รอบนี้ไดโอดช็อตไหม้มาเลยนี่ ไหม้เกรียมมาเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักให้ผู้ช่วยซ่อมนะครับ ก็เลยนะครับ จะมา บอกแนวทางนะครับที่จะใช้เครื่องตระกูลไฮบริดไฮโวลต์แบบนี้นะครับ แนวทางที่ใช้อย่างปลอดภัยก็คือว่าฝั่งแผงนะครับ พยายามต่อให้แรงดันสูงเข้าไว้อย่าเน้นกระแสนะครับเพราะว่าโดยหลักการทำงานของมันบอร์ด MPPT ตัวเนี้ยนะครับ ไฟที่เข้ามาจากแผงนะครับ 200-300 โวลต์จะถูก boost ขึ้นนะครับ โดยแกน boost แบบนี้นะครับ ซึ่งบอร์ดรุ่นนี้เป็นแกนแยกนะครับ ต่อแกนผ่านจุดนี้ไปนะครับ บอร์ดจะทำหน้าที่ boost ไฟจากแผงมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ boost ขึ้นเป็น 400 โวลต์นะครับ 400 โวลต์ก็จะออกมาจุดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราต่อแรงดันต่ำมากนะครับ การที่จะทำแรงดันสูงให้กลายเป็น 400 โวลต์ได้นะครับ บอร์ดจะต้องทำงานหนัก IGBT จะต้องทำงานหนักเพื่อ boost จากแรงดันต่ำๆให้มันเป็นแรงดันสูง เพราะฉะนั้นถ้าแรงดันต่ำมากๆเนี่ยบอร์ดต้องทำงานหนัก IGBT ต้องนำกระแสสูงเพื่อที่จะทำแรงดันจุดนี้ เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่แนะนำนะครับ ให้ต่อแรงดันสูงเข้าไว้แต่ไม่เกินสเปคบอร์ดนะครับ อย่างตัวนี้รับได้แนะนำไม่เกิน 400 หรือว่าประมาณ 400 โวลต์นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ให้ต่อแรงดันให้ใกล้เคียง 400 โวลต์เข้าไว้ เพื่อที่จะทำให้บอร์ดนะครับ ไม่ต้องดึงกระแสมาก ไม่ต้อง boost กระแสมาก IGBT ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับ เนื่องจากว่าจากแรงดันสมมุติเราต่อเข้ามา 380 โวลต์นะครับ จาก 380 ถูก boost ไป 400 เห็นไหมมัน boost ขึ้นแค่นิดเดียวเอง IGBT ก็ทำงานนิดเดียว แต่ถ้าเราต่อมาแค่100 ไปปลายหรือ 200 โวลต์นะครับ จาก 200 โวลต์จะถูก boost ขึ้นมาเป็น 400 โวลต์ เห็นไหมมัน boost ขึ้นมาเยอะ IGBT ก็ต้องทำงานเยอะ Duty Cycle เปิดกว้าง IGBT ทำงานหนักนะครับ ก็สะสมความร้อนความร้อนสูงขึ้น ก็อาจจะทำให้ไหม้หรือ บางทีมันไม่ใช่แค่ IGBT นะครับ รวมถึงแกนด้วยแกน boost ตรงเนี้ยนะครับ บางทีนะ IGBT ไม่ช็อตแต่แกนไหม้มาเลยก็มีเนื่องจากว่าต่อแรงดันเข้าต่ำเกินไป บางคนนะครับ ฟังต่อกันมาไปต่อแผงเข้าแค่ 4 แผง ตระกูลเครื่องไฮโวลต์นะครับ ไม่แนะนำให้ต่อแค่ 4 แผง ให้ต่อ 6-8 แผงไม่เกิน 9 แผงนะครับ อย่าไปต่อแค่ 4 แผง เพราะว่าบอร์ด boost MPPT มันจะต้อง boost แรงดัน เยอะนะครับเพื่อที่จะไต่ระดับแรงดันให้ถึง 400 โวลต์นะครับรวมทั้งหมดเลยทั้งตระกูลโกวัตที่เป็นระบบไฮโวลต์แล้วก็ตระกูลฟ้าขาวทุกรุ่นนะครับบอร์ด MPPT ทำงานเหมือนกันก็คือ boost แรงดันจากแผงที่เราต่อเข้าให้เป็นแรงดัน 400 โวลต์เพื่อที่จะเข้าบอร์ดเมนบอร์ดอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเราต่อแรงดันต่ำบอร์ดก็ยิ่งทำงานหนักเพื่อที่จะ boost แรงดันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตระกูลไฮโวลต์ให้ต่อโวลต์สูงเข้าไว้นะครับเพื่อให้กระแสทำงานมันไม่ต้องสูงมากนะครับโวลต์สูงกระแสก็ต้องต่ำนะครับแต่ถ้าโวลต์ต่ำเนี่ยมันก็จะดึงกระแสสูงนั่นเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับโอเคเพราะฉะนั้นไฮโวลต์ ชื่อมันก็บอกอยู่มันก็จะเหมาะกับโวลต์สูงนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาบอกกันไว้คร่าวๆนะครับไว้เป็นแนวทางในการใช้งานเผื่อมีใครกำลังต่อแผงน้อยแล้วขนานไปหลายๆ string อย่างเงี้ยอาจจะต่อแบบใหม่นะครับเฉลี่ยแผงให้ได้สักประมาณ6แผงต่อ string หรือประมาณ8แผงต่อ string มันก็จะใช้งานได้ดีนะครับมากกว่าต่อแผงน้อยๆอาจจะทำให้มันเสียหายได้ง่ายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะ IGBT ไหมหรือว่าบอร์ด boost หรือว่าแกน boost ไหมเจอมาเยอะแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ